จากกรณีกลุ่มวัยรุ่นชักอาวุธปืนสองกระบอกจ่อขู่คู่อริ ระหว่างเล่นสาดน้ำสงกรานต์ ย่านซอยเจ็ด ชายหาดพัทยากลาง หมู่เก้า ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ท่ามกลางนักท่องเที่ยวกว่าพันคน สร้างความหวาดผวาให้กับนักท่องเที่ยว กลัวว่าจะถูกลูกหลง ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบหก เมษายน พันตำรวจเอกนาวิน ธีรวิทย์ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา พร้อมด้วยพันตำรวจโทฐานานนท์ อธิพันธ์ศรี รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองพัทยา และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ได้ควบคุมตัวเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี พร้อมด้วยของกลางเป็นอาวุธปืนบีบีกัน ที่ใช้ในการก่อเหตุ มาส่งพนักงานสอบสวน เพื่อทำการสอบปากคำ โดยพันตำรวจโทฐานานนท์ อธิพันธ์ศรี รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองพัทยาเปิดเผยว่าเยาวชนรายดังกล่าวอายุ สิบเจ็ด ปี สารภาพว่าตามวันเวลาที่เกิดเหตุ ขณะที่เจ้าตัวและกลุ่มเพื่อนเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ที่บริเวณที่เกิดเหตุ ได้เจอกับกลุ่มคู่อริ ซึ่งกลุ่มคู่อริได้เข้ามาตบศีรษะเพื่อนรุ่นน้อง และได้มีการพูดจาท้าทาย จึงได้มีปากเสียงกัน จากนั้นได้มีการใช้อาวุธปืนบีบีกันที่พกพามาจำนวนสองกระบอก ยกขึ้นข่มขู่กลุ่มคู่อริ ก่อนที่ต่างฝ่ายจะต่างแยกย้ายกันไปจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมได้ดังกล่าว นอกจากนี้ยังเปิดเผยอีกว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเคยมีเรื่องกันมาก่อน ซึ่งได้เคยก่อเหตุยิงกันที่ชายหาดพัทยา หน้าร้านอาหารแม่ศรีเรือน ข้างสภ.เมืองพัทยา จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บเมื่อหลายเดือนก่อน และเคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายกันที่แหลมบาลีไฮ รวมไปถึงเหตุทำร้ายร่างกายใช้อาวุธปืนตบที่หาดจอมเทียน เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการหึงหวงกันอีกด้วย
ลงประจำวันเสร็จแล้วก็วันนี้ก็พามาอีกรอบ
แล้วเรื่องเอ่อความผิดเข้าข่ายอะไรบ้าง
ผู้ผิดก็ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวตาม เอ่อปอาญา
ปืนที่พบเป็นปืนชนิดใดครับรองครับ
เป็นบีบีกันสองทั้งสองกระบอก
ปืนบีกันทั้งสองกระบอก
กลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มนี้ครับมีเอ่อเกี่ยวคือทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
เห็นว่าจากการสืบสวนก็เห็นว่าทะเลาะกันมาก่อนแล้ววันเกิดเหตุก็อีกฝ่ายเนี่ย ไป ไปตบไปตบศีรษะ เพื่อนรุ่นน้องที่อยู่ใน กลุ่มเดียวกัน แล้วก็ แล้วก็มีถือเหล็กขูดชาร์ปมาขู่ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าตอนแรกโชว์มากระบอกเดียวก่อน แล้วก็บอกว่า ถามว่า เอ๊ะมันมีมีกี่กระบอกแล้วก็มันก็มีการท้าทายกันไปก็เลย จะเอากี่กระบอกหลังนั้นก็เลยเอามาเลยสองกระบอก
คือจาก
กลุ่มนี้
จากเบื้องต้นเอ่อทราบว่ากลุ่มที่ว่ามีปืนเนี่ยฮะเคยกระทำความผิดแบบนี้มาบ่อยแล้วใช่ไหม
ก็ มีมีเกิดเหตุ รอบหนึ่ง
ที่หาดจอมเทียนใช่ไหมครับ
มีทั้งหาดแม่สีเรือน ที่หนึ่งที่มีเหตุยิงกัน ถ้านักข่าวก็อาจจะจำได้เคยเคย มีเหตุยิงกันแล้วก็ ยิงสองบาดเจ็บสองคน ยังพิการอยู่เลยตอนนี้ ก็ดำเนินคดีไปแล้วตั้งแต่กลางปีแล้ว แล้วก็ล่าสุดก็จอมเทียน จอมเทียนนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความหึงหวง ของของกลุ่มเขา กับ คู่กรณีอีกฝ่ายที่แบบมามาชอบพอกับแฟนอดีตไม่ใช่มาเคยเป็นแฟนเก่าของของแฟนปัจจุบันของผู้ต้องหา
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.